สวัสดีครับ ผม lamon เองครับ ผมมีพี่น้องถึงสิบห้าคนเลยครับ และนี่ก็คือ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  ตัว lamon เองครับ ผมชื่อ lamon นะ อย่าสับสนกับเลมอนเชียวล่ะ เดี๋ยว lamon ต่อยแน่ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้องอีกรอบหนึ่ง ถ้านับแล้ว ไม่ครบสิบห้าใช่ไหมครับ ใช่แล้ว lamon จะพาไปดู พี่น้องที่เขารู้สึกว่าหนาวแล้วก็กอดกันมากเลยตะกล้องไป ตะกล้อง เวียนหัวแล้วนะ เปลี่ยนตะกล้องตอนนี้เลย เปลี่ยนตะกล้องเออนี่ไง พี่ๆน้องๆของ lamon เอง เขามานอนกอดกัน โอ้เอ๊ะ นี่มันใครเนี่ย โอ้ย น่ารักจังเลย lamon จะไม่ได้หรอกนะ พี่น้อง lamon หน้าตาเหมือนกันเหลือเกิน ต่อไป lamon ก็จะพาไปดูพ่อพ่อพ่อแม่แม่แม่ของ lamon เองนะ นี่ก็คือป๊าป๊า เอ้ยมาม่า ส่วนป๊าป๊าจะอยู่ด้านหลังของมาม่าครับ ตัวใหญ่น่ารักอ้วนตะปุ โอ้ยเนาะลืมบอกไป lamon เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบห้า นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ lamon น้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ